ลีโฟกัสที่แขนเสื้ออีแมรี่
ทำไมอ่ะ
มันโชว์รักแร้อะ
ฮะเออเออใช่ใช่ไม่เถียง
พ่อไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่พายลิสรายลิสถึงป๊าป๊าจังเลย
เกิดหน้าเรือ
ยังไม่แตกเลยอยู่เอ้ย
เอา
รีบเหรอ
เอาทีนี้กูรีบ
ไปเชิญหน้า
<laughs> โอเคเยี่ยมเลย เฮ้ยนี่ก็จบไปช้าจริงนะ
หลานหลานของย่าอยู่ไหนกันจะโอ้ตายแล้วหูขึ้นมันอยู่ทำไมวะ
เปิดข้าวโพดว่ะโอเคเลย ไหนวะเอ็นเมย์ว่าจะฟัด อ๋อหมอ มานี่
ไปนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไปตามมาเลยนะ
ได้ได้
เดี๋ยวนะฉันจัดทรงผมนี้บ่อยเกินไปจน ทรงผมฉันมันมันติดมันติดกันไปแล้วเหรอ หน้ามาลีแม่งเหมือนทรงเกิน
มองหา มองหาเครื่องกัน อ่ะกูปรับก็ได้ไอห่า
เจ๊ เจ๊ เจ๊เคยเจ๊เคยปะกับการที่แบบว่าจัดผมแบบ จัดหน้าม้านานๆแล้วแบบว่ามันเป็นทรง มันเป็นทรงไปเลย
ไม่เคย
รู้ไหม
ล่าสุดตอนนี้ลีแม่งเป็นด้วย
โอเคค่ะ
แล้วเจ๊หนูสงสัยว่า
ว่า
เจ๊มีหน้าม้าปะ
มีดิมันก็มีทุกคนป่ะ
ไม่ บางคนก็ไม่มีบางคนก็กระตัดออก
กระเทยก็คือสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือหน้าม้า
ไม่
แต่บางคนก็ตัด
เป็นเหี้ยไม่ได้ปะเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างจะถอนอะไรเหี้ย โอ้ยติด ติดอะไรวะ
ลำใหญ่แล้วนะอะไรนักหนาก็ตรงนี้เนี่ยฮะ มันอะไร หน้ามันไส้ มานี่
วอล์กกันก็ตายเทนไว้นะคะอีดอก
อุ้ยทันค่ะ sorry นะคะ ตกใจหมดเลยอีห่าโดนยิงปืนใส่ ไปไหนอีนางโคออีหน้าเหมียนหมา ไม่ ไม่สวย เอาอีห่าโดนได้ไงวะน่ะฮัลโหลระยะ น่าอะไรกันนะฮัลโหล คุณพระระยะโคตรแกง
โอ้ย
เจ๊
เสียงข้าวมันดังจังวะอีเหี้ย
ไม่แตกเจ๊
ไม่กูกูไม่ใส่หูฟังกูเอาหูฟังใส่เครื่องนึง
เอาเอาไอ้ไอ้เหี้ยทีมค่ะไอ้ผีเสื้อเป็นรถเป็นนกอีกตัวหนึ่งคืออะไรวะ
ช็อกสุดขีดไปอีกหนึ่ง
โอ้ยยังไงอ่ะมันนี่เดียวนี่โดน
คำเตือนกรุณาลดเสียงเพลง
ฉันเตือนแล้วนะ
แงนกูไปตบคนไม่สวย
หนูจะมาสิงใครอะลูก มาสิงใครอะลูก มาสิงใครอะลูก จะทำปอกแป๊กหายน่ะ
พอคริกเก็ตต่อยอดเลยว่ะ
อ่ะ อ่าเกมเด้ง
งานหยาบละ
ชิบหาย อ๋อมึงจะเด้งตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่เด้งตอนนี้
เดินมาหาแค่
ฝากเอาปอกแป๊กให้หน่อยสิ
อยู่ไหนก่อนล่ะ
เอาส่งน้อยคนอื่นทำไมอะลูก
เออเอาอย่างกูไปจากไหน
อีไรนี่อาการหนักนะอีไรนี่อาการหนักนะ ไอ้นี่อะไรวะป๊อกแป๊กอยู่อะไรวะ จำไม่ได้ป๊อกแป๊กน่าจะอยู่บ้านเล็กแหละถ้าจำไม่ผิดธนุย
มึงจะเด้งตอนไหน
ธนุย
ไปบ้านเล็กแล้ว
ก็ได้แต่ไม่ใช่เด้งตอนนี้เออ ไหนวะตัว โอ๊ยนี่ไงอยู่ตรงบ้านเล็กจริงด้วยโอเคขอบคุณเจอแล้ว
เถอะ
โอ้ยทำไมเลยเฮียมองไม่เห็นอะไรเลย
เปิดที่เผลอ
เงินฉันอยู่ตรงนี้เลยนะอีโด
อีเด็กโด
พวกเธอก็จะวิ่งตรงกันเกินไปนะบางทีฉันเข้าใจแหละว่าตรง ฉันเข้าใจว่ามันตรงได้แต่มันก็ตรงเกินไป เครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ เครื่องไวกันจริงๆเลยเด็กพวกนี้นี่ ใช้มือหรือตีนถอดรหัสนะฮัลโหล
ใช้มือหรือทีถอดรหัสวะเปิด
อีสัตว์ ในเครื่องบ้านเล็กเนี่ยในบ้านเล็กมันใกล้เสร็จแล้วเว้ยตาบอดแม่งบ้านเอาเป็นเอาตายมากอีห่า
อ่ะเล่นแต่สองฮันกันเถอะ
ไปไหนจะไปไหน
ไม่รู้เล่นแต่สองฮัน
ผู้ผู้อย่างรู้น่าจะอยู่ที่เดิมแหละ อยู่ที่จับนางนั่ง
โอ้ ตาบอดตาเหรอ
ตาบอดตายแล้ว เข้ามาสินะจริงเข้ามาสินะอีฟ ฉันไม่กล้าหรอกฉันรู้
อะไรกัดฝาคอวะทำไมพวกมันต้องโลกูด้วยวะอีพวกฮันเตอร์เกย์
โอ๊ย
จะไปไหนดีจะหลานนาอีฟ สักแผงได้ไหม
ไหนอ่ะ
สักแผงนึงนะ
ใช่ไหมเจเล่นแมรี่ใช่ไหม
เออ
ใช่ นี่อะไรเนี่ย
สักแผงได้ไหม สักแผล สักแผลนึง อีกแผลนึงได้ไหม เออมีคนจริงๆคือ <laughs> ฉันไม่สนนกเธอหรอกนะ ดูก็รู้ว่าโคอ ยิงติดคือ ฉันมองก็รู้ว่าเธอน่ะติดคือ
มาแล้ว อ่ะ what แกทำไมฉันตีวาร์ปแล้ววาร์ปมันไม่พังอ่ะ
บัก ฟังปากเจ้นะคะลูกมันบักค่ะลูกขา
What the hell is that?
ว่ามันบักค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเกลียดตุ้งพ่อนะมอย
แกมัน
โอ้ยหนูเนี่ย
กูโดนความโป๊ะเป็นล้าน อย่าหาทำจุดเครื่องมรณะ
ยีไรลูกเออแหกแหกแหก จะหนีย่าไปไหนล่ะจ๊ะหลานอีไลอย่าว่าเรากับย่าเนี่ยก็ดวงสมพงษ์กันดีนะเจอกันบ่อยดีย่าชอบ เนี่ย หลานชอบไหมย่าชอบนะชอบมากเลย
หน้าแม่งยืนคอยมาแต่ไกลเลยเจ้
ฮะ
โอ้ยเกลียดจังเลยทำไมมันวิ่งไวจังวะมันไม่โดนไวแล้วเนาะ
นั่งไปอีกเฟสหนึ่งนะลูก
มึงมึงโซนเครื่องให้หน่อย
ส่วนเครื่องอะไร
โซนเครื่อง
เออมึงเครื่องยังไม่ดังเลยฮะ
ถ้ากูเห็นเครื่องสั่น
ก็มันมีคนปั่น มันยังได้ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งฮัลโหล ไปไหน เออ
ปล่อยเครื่องแล้วกันไม่โซนด้วยแล้วกูจะไล่อย่างเดียวจะโซนก็โซนเอง
อุ๊ยตายแล้วนะสำรวจ
ส่วนนี่นี่เนี่ยเป็นอะไรมากวิ่งจัด
นาอีฟ
กูกับมึงเขียนตัวตั้งนานมันเควส มันนี่นี่
นาอีฟลูก
ทองไม่ใช้ตั้งนานอีดอกทองช่างเย็ด จันไร
มีแม่ลีน่าจังอยู่ในนี้ด้วยละหนึ่ง
ขอร้องอะ ฮะ
เครื่องปั้นเล็กมันใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
หลันมาอีฟจ้า
มันต้องเซลไอ้เหี้ยเหี้ยน่ะ นึงนะ
จะหนีย่าไปไหนนะย่าไม่สวยเหรอ ดีไซเนอร์มาตัดย่ากระโปรงเบี้ยวอะลูก
ย่าแต่ไม่สวยนะมันหมาหน้าก็อย่างพี่
จะขี้พ่อมึงสินะกูขาวกว่าขี้เองวะ พวกมึงจะไม่ปั่นกันจริงๆเหรอ นางยินเหรอได้เลย
จะไปใช่ไหมเอ้ย
ใช่
ใครจะเสียวะเนี่ย มันนี่เลยนะมึง
ไหนว่าหลุมหลังหินอ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ยวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นไปไหนวัยรุ่นวัยรุ่นเสพยาบ้าออกมานี่
เพราะนักบินกองทัพแน่เลย
มาสิฉันจะสนอยนั่งก่อนฉันไปช่วยเอสเนี่ยนะฉันแกไปแกไปไล่ก็ได้ฉันฉันเข้าหลุมให้
โอเคได้เลย ฮัลโหล ท่านนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่เราเจอไหมคะ มีใช่ไหมคะอยู่ไหนกันหรอคะเนี่ย หายไปอีกแล้วนะ ไม่มี โอ้โหแถวนี้มีโซอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มี
ดูก็รู้ว่าปลอมรอยเท้าโคตรชัดเลยอีหาลาก
โอ้ยชิบหายความโป๊ะเป็นล้าน
ความโป๊ะเป็นรัดความปังเป็นศูนย์
ปืนนี่แม่งเย็ดเอ้ย ไอ้โคดีเนมีแค่แรง
ตบมาเลยเพื่อน
ตบช่วง
ตบมาเลย
เอานักสำรวจจ้า ยังไม่ได้ไปฮิวอีกเหรอจ้าหลาน
ตบตบมาเลยตบมาเลย ตบมาเลย ตบตบมาเลย อย่ามาเก่งกับกูนะอีตาทอง
มันนี่มึงไม่ต้องวิ่งสวนกู
มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
ไม่รู้
โดดปะจ๊ะโดดปะจ๊ะ
อืมตายเขายังมีแฉลง
โดดปะจ๊ะโดดปะจ๊ะโดดปะจ๊ะไม่โดดก็ตายหาเสมอมึง
นาเรือจะไปเองจะไปเอง
โอ้เครื่องนั้นไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่หรอกแต่เสียงก็ดังอยู่
ดีจ้าก่อนเลยจ้าน้องสาวสาวน้อยแกหามือสลิดฉันเอาสาวน้อยก่อน
ฉันหูขึ้นแฮะ มีคนจะมาช่วยนักสำรวจอย่างนั้นเหรอคนดีจังเลยนะฮะ
ลื่นไปโอเค
ว้ายเหี้ยล่วง
โอ้ตีไม่โดนแฉลง
โคออไม่ได้วางทิ้งไว้ถูกปะ
ไม่ได้วางไว้วางอยู่ในมือนางอยู่
โอ้โหโป๊มาก นายยิบโป๊มากลูก
ความโป๊เป็นล้านความปัง
นี่เนี่ยมึง โคออฉันคงจะปล่อยเธอรอดไปไม่ได้หรอกนะ เพราะเธอเนี่ยมันตัวอันตราย เพราะมึงมีปืนแล้วมึงก็มีแฉลงด้วยมึงรอดไปทุกอย่างชิบหายหมด กูจะไม่ให้พวกมึงรอดไปได้แค่ตัวเดียวอีห่าลากนั่งไป เอ๊ะเอ๊ะหน้าอีฟจ้ะมาช่วยแถวนี้เหรอ ฮะฮะ
ปั่นไวชัวร์เลยเชี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะมืดมากด่านมันมืดอ่ะ อันนี้มันเจ็บ
แกแกไล่ใครอยู่ แกได้
ไล่ไล่สาวน้อยอยู่
สาวน้อยอยู่ประตูไหน
ประตู ด้านหน้าไปประเห็นมาเคยไหม
เมื่อสนอยู่เดี๋ยวหูขึ้นนี่นะ
ไม่ใช่ไงมันอยู่แถวนั้นแหละ
เอ๊ะหูหาย
นี่ไง ตรงนี้ ตรงเรือเล็กตรงเรือเล็ก
จัดการไปเลย
อะไร โอ้ยที่หลังมันมันมีปืนแล้วมันสวนน้ำหอมไอ้ที่คนส้นตีนมาก
อ้าว